สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรของคุณ บอกเรื่องอะไรคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางด้วยเถิด ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิด ว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกเรื่องราวอะไรของคุณบ้าง ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งหัวข้อนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะบอกอะไรคุณ ขอเปิดห้าใบก่อนนะคะ ใบแรก อือหือ ราชินีเหรียญ การเงินของคุณโดดเด่นนะคะ คุณอาจจะมีโชคลาภด้านการเงินเข้ามานะคะ หรือเป็นโชคก้อนใหญ่ หรือได้รับ สิ่งที่มีค่าของที่มีค่ามาก เป็นของชิ้นใหญ่อะค่ะ โอ้โห เก้าเหรียญ ราชินีเหรียญ บวกอีกเก้าเหรียญ การเงินของคุณมาแน่นอน สิ่งที่มีค่า ความมั่งคั่งร่ำรวยเห็นไหมคะ ต่อกันเลย เลิศ สิ่งเก่าๆที่ เคยเกิดขึ้น ตอนนี้ คุณจะเดินหน้าต่อไป จะไม่หันกลับไปมองหรือไปสนใจแล้ว เดินออกไปข้างหน้า ไปหาสิ่งที่ดีกว่าเนาะ อืม จากมาจากเรื่องไหนคะ โอ้ย คุณจะไปประสบผลสำเร็จเรื่องงาน บางคนอาจจะได้เดินทางหรือ อ่า เปลี่ยนงานก็ได้นะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้คุณอาจจะต้องได้เปลี่ยนงาน หรือไปทำงานสิ่งใหม่ๆก็ได้ หันหลังให้กับงานที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจมันไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณจะได้ไปเจองาน ที่ถูกใจคุณ แล้วก็ประสบผลสำเร็จในเรื่องงานด้วยค่ะ อาจจะเป็นงานที่ชอบถูกใจแล้วก็แบบ โอเค อย่างที่ต้องการ หกถ้วย มันอาจจะเป็นเวลาที่ คุณจะมีความสุขหรือ เป็นอารมณ์ที่แบบสบายใจอย่างเงี้ยค่ะ อืม อาจจะมีใครดูแลมากขึ้น ไปเจอคนที่แบบเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ เออ ดู ไพ่สวยนะ ทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้ย ความมั่นคงก็มาอีกทีนี้ สี่ไม้เท้าเป็นความมั่นคงจะเป็นเรื่องการงานก็ได้เนาะ รู้สึกไพ่จะมาด้านการงานเลยนะคะ ตอนนี้ ว้าว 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 เลิศ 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 อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทางนี้เลย คุณจะหันหลังกับสิ่งเก่าๆเนาะ อ่ะ มาดู อืม ไพ่สวยมากเลยนะคะ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรอีกคะ ในเรื่องการงานแล้วมีเรื่องอะไรจะบอกอีกไหมคะ ตอนนี้ไพ่การงานมานำโด่งเลยนะคะ การเงินด้วย อาจจะประสบผลสำเร็จในเรื่องการงานตามมาด้วยนะคะ งานดีก็เงินดีเนาะ ขออีกห้าใบจ้า ห้าใบนะคะ เรื่องอะไรอีกคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอก อืม ที่ผ่านมาคุณทำงานหนักเนาะ หรือณตอนนี้คุณอาจจะมีภาระที่ต้องดูแลครอบครัวดูแล อ่า ภาระหลายๆอย่าง จะเป็นเรื่องงานหรือ ดูแลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็จะเป็นอาจจะต้องออกเดินทาง ไปทำงานที่อื่น อืม อาจจะเดินทางไกลหอบขนย้ายของย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานได้ อืม ไพ่ใบนี้ Hierophant อืม ได้จะมีการวางแผนเปลี่ยนแปลง ก็คือคุณก็มาถูกทางแล้วเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยนำทางคุณ แล้วท่านคอยช่วยเหลือปกป้องรักษาคุณอยู่เนาะ อืม คุณเป็นคนที่ใจดี มีศีลธรรม อยู่ในประเพณี อ่ะ <laughs> อ้าว ไพ่ความมั่นคงก็มานะคะ ตามมาเหมือนเดิม มายืนยันอีกทีว่าใช่อย่างที่ แม่หมออ่านไปเนาะ <laughs> ว้าว ไพ่ใบนี้ เลิศ คุณจะมี passion ในการทำงาน รู้สึกตื่นเต้น อาจจะทำงาน ได้หลายอย่าง มี อาจจะมีรายได้จากหลายทางเข้ามาในเรื่องของการงาน หรือคุณได้เริ่มทำงาน ใหม่ๆ อย่างที่คุณต้องการ เป็นงานที่ถูกใจ มีไฟที่อยากจะทำ ไม่ เอ่อ ไม่เศร้ากับเรื่องงานนะคะ มี passion ใน ในการใช้ชีวิตหรือการทำงาน ไฟแรงเลยค่ะช่วงนี้ ตื่นเต้นกับงานเนาะ เท่าที่ดูเป็นไพ่ จะเป็นธาตุไฟเนาะ ที่เห็นเนี่ยค่ะ โอ้ย คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว มีความสามารถเฉลียวฉลาด อืม ชัดเจน เป็นคนพูดตรงๆด้วย กล้าหาญนะคะ เป็นคนกล้าหาญด้วย เก่งด้วย ว้าว เลิศ เลิศอีกแล้ว อืม บางคนอาจจะรอเพื่อจะเดินทางไปต่างประเทศ หรือไปทำงานต่างประเทศ กำลังรอเวลาอยู่ก็ได้ เพราะเป็นไพ่ขึ้นมา Two of Wands นะคะ มีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ไปทำงานต่างแดน หรือเป็นงานที่ติดต่อกับต่างชาติ ประมาณนี้ค่ะ อืม สวยนะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณอีกบ้าง เป็นแรนดอมเนาะ เป็นไพ่เล่าเรื่องแรนดอม อันนี้จะเป็นเฉพาะคนที่ผ่านเข้ามาเจอนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยเนาะ เลิศมากเลยค่ะ แม่หมอปรับกล้องหน่อย อืม เลิศนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณอีกคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ <coughs> อ่ะ กระโดดมาสองใบอ่ะจ้ะ สิ่งอยากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรอีกคะ จะช่วยชี้แนะเรื่องไหนคะ ห้าใบเนาะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดทีเดียวเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง อ่ะ มาดูกัน ความรัก The Lover ไว้ความรักก็เข้ามานะจ๊ะ <coughs> ขอโทษทีค่ะ อืม ความรักดีๆก็เข้ามา เข้ามาให้คุณเลือกนะจ๊ะ มีเรื่องความรักเข้ามาด้วยเนาะ ยังไงต่อ โอ้ย ความรักครั้งนี้จะสมหวังสดชื่น อืม มี มีไฟแบบพิศวาส <laughs> เป็นไพ่ที่แบบจุดติดตลอด ความรักมันจะแบบหวือหวาลุกบึ้มบั้มเลยเหรอ เลิศ ราชินีไม้เท้าเนาะ ความรักก็เลิศ โอ้ย ไพ่หกเหรียญ เป็นการวนกลับมาเจอกัน อาจจะเป็นคู่ที่อดีตชาติหรือเป็นคู่ที่แบบเคยเจอกันแล้วอะไรเงี้ย แต่เพิ่นอาจจะเป็นถึงเวลาที่เพิ่งจะได้เจอกันอะไรประมาณนี้ค่ะ และเป็นความรักที่ทั้งให้และรับเท่าเทียมกันด้วยนะ ต่างคนต่างรักกันน่ะ ให้สิ่งดีๆแต่แก่กันและกันด้วย อืม ที่ผ่านมาคุณรู้สึกอึดอัดเหรอคะ หรือว่าวิตกกังวลเสียใจมีเรื่องให้เสียใจในเรื่องความรัก แล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงคะ ในเรื่องความรักก่อนหน้านี้คุณ ลำบากใจ โอ้ หลังจากนี้ไปความรักครั้งใหม่ของคุณจะงอกงามเนาะ มันจะงอกงามค่อยๆเติบโต อ่า ความรักเป็นไง อืม ไพ่ Knight of Swords อ๋อ ความรักครั้งนี้จะพุ่งทะยานอย่างรวดเร็ว อืม ความ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยในความรักครั้งนี้ อืม คุณได้มอบสิ่งดีๆ คุณอาจจะเคยเสียใจเรื่องความรักมาอย่างเงี้ยเนาะ แล้วอาจจะมาเจอคนใหม่ คนที่ใช่ หรือคนที่อยู่ปัจจุบันของคุณ อาจจะเปลี่ยนแปลงไป อืม ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนเลือกเยอะเลือกมาก เขาอาจจะมาตัดสินใจตรงที่คุณ เพราะเขาคิดแล้วว่าคุณคือผู้หญิงที่ดีที่สุด คุณคือผู้ชายที่ดีที่สุด อืม เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะ เขาจะมาชัดเจน ความรักจะเกิดการชัดเจนเปิดเผย อ๋อ ดูจากหน้าไพ่เลิศเลอนะคะ อ่า อ่ะ อีกห้าใบนะ อีกห้าใบ ขออีกห้าใบค่ะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออีกห้าใบนะคะ อยากจะบอกอะไรบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรอีกบ้างคะ อืม พลังงานเลิศเลอมากนะจ๊ะ แม่หมอยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ เอาเป็นว่าชื่อเรื่องแบบ ความเลิศเลอ perfect ที่คุณจะได้เจออะค่ะ อุ้ยมันช่างเลิศมาก ฮีลใจสุดๆ ห้าใบนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกคะ ว้าว คุณก็มีคู่ที่มาด้วยกัน อ่ะ ดู ราชินีดาบ ราชาดาบ เป็นคนที่มีนิสัยใจคอเหมือนกัน เป็นคนชัดเจนนะคะ เป็นคนเก่ง มีความเฉลียวฉลาด มีความสามารถนะคะ เป็นคนตรงๆ รักเดียวใจเดียวนะ อ้าว ดาบฉับ ใช่ก็คือใช่อย่างเงี้ย ว้าว คนของคุณจะได้คน เห็นไหมอ่ะ The Lover เออ ไม่ใช่ สองถ้วยจ้ะ ขอโทษ อืม คู่ของคุณอ่ะ ที่มาคู่กันเลยนะ อาจจะเป็นคนที่ต่างเชื้อชาติศาสนาต่างภาษา หรือว่าอยู่ไกลกัน อาจจะเป็นคนละภาษา ภาษาไทย ภาษาลาว ภาษาอีสานได้หมดเลยเด้อ ก็คือเป็นคู่ที่ตามกันมา อาจจะต่างความแบบสีผิวอายุ คุณอาจจะอายุมากกว่าเขา หรืออายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะยังเป็นนิสัยเด็ก บางคนก็ เป็นเด็กแต่นิสัยแบบเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ แต่เป็น คู่กันนะจ๊ะ โอ้ยโลด โลดท่า ยังไงต่อ โอ้ย สเต็งนะคะ แล้วความรักครั้งนี้ เขาก็ไม่เคยแบบว่ายอมใครแต่ยอมคุณ มันเป็นการวนกลับมาเจอกันด้วยตั้งแต่อดีตชาติเนาะ ไพ่ Infinity แล้วก็รักต่างคนต่างรักกันด้วย นี่ตรงกับไพ่นี้เลย ตัวเองทุกคน ไพ่แปดเหรียญ เอ้ย หกเหรียญ แต่เป็น Infinity แล้วก็ไพ่นี้ ตามกันมานะจ๊ะ อุ้ย เพราะถ้าดูจากหน้าไพ่หันหลังให้กับสิ่งเก่าๆแล้ว เดินหน้าด้วยความมั่นคง มาเจอคนที่ใช่ที่แบบลงตัว แล้วก็ปรับหากันนะจ๊ะ อืม เป็นไพ่ที่คุณอาจจะดูเอาแต่ใจแต่ ต่างคนต่างเอากันอยู่เนาะ นี่รู้นิสัยใจคอกันดี สเต็ง เพราะคุณคงผ่านจุดที่หนักมาแล้ว แล้วก็เข้มแข็งพอที่จะก้าวไปข้างหน้า โอ้ยเลิศ เขาก็เห็นคุณแบบ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ เขามองคุณเป็นผู้หญิงที่มีค่า เป็นผู้ชายที่มีค่าก็ได้ เป็นผู้หญิง ถ้าดูจากหน้าไพ่ก็คือเป็นแม่ของลูกค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีความใจดี แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็จะพบความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องความรัก อืม มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นในชีวิตเนาะ The M The Empress อ่ะ ไพ่หมายเลขสามอะค่ะ อืม มีความเป็นแม่สูง มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวยงาม อ๋อ เป็นคน ใจดี หรืออีกอย่างคุณอาจจะให้กำเนิดลูกก็ได้เนาะ คุณอาจจะท้องก็ได้เนาะ เป็นผู้หญิงที่เลี้ยงลูกมาอย่างดี เป็นมองความรักด้วยความที่แบบน่าทึ่งอะค่ะ ถ้าใครแบบเห็นไพ่ใบนี้อยากอยากจะมีลูกก็มีลูกได้เนาะ ความรัก เป็นไพ่ที่มอบใจให้กัน จนหมดใจเลยนะคะ ยอม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ กับความรัก โอ้ยเลิศเทนา จากที่คุณเคยอยู่ในภาวะความรักที่อึดอัด จะเป็นกลายเป็นความรักที่แบบ อื้อหือ ได้มาเต็มร้อยเลยนะคะ จากคนนี้ อ้าว <laughs> ไพ่ใบสุดท้าย อลังอเลิศ ราชาเหรียญ ราชาเหรียญ ปิดด้วยราชินีเหรียญ มาเพื่อเสริมเรื่องการเงิน ทั้งสองคนเลยอ่ะ จะเป็นหรือผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต่างมาสนับสนุนเรื่องการเงินกันทั้งสองเลยนะคะ นับจากนี้ไป อุ้ยเลิศมากอ่ะ อุ้ยเลิศจริงๆ ขอดูไพ่ใต้สำรับหน่อยนะคะ ว้าย เรื่องนี้จะเกิดอย่างรวดเร็วนะ พุ่งทะยานไปเลย สิ่งที่คุณต้องการหวังคือมันจะรวดเร็วและชัดเจนเลยค่ะ ดาบที่พุ่งทะยาน สิ่งที่พูดมาเป็นสิ่งที่ใช่นะคะ อืม ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ น้อมรับคำทำนายหรือกดเป็นกำลังใจแม่หมอ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ อืม ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ